เอ้ย เอ็งหายแล้วยายก็ดีใจลูกเอ้ย ถ้าเอ็งไม่หายยายก็เป็นทุกข์ แล้วขากระเพกอย่างนี้ยายจะแบกเอ็งไปไหวเหรอฮะ แม่ก็สงสารเอ็งจังเลยวันเดินกระเพกกระเพกนอนกลางคืนก็นึกถึงจะเอ็ง กลัวเอ็งจะไม่หายลูก ถ้าไม่หายแล้วยายแบกเอ็งไม่ไหวนะลูกนะ อืมพยายามทำตัวให้ดีนะลูกนอนลงสิลูกคนดี ฮะ ยายก็รักเองหืม ไม่บ่นหลายวันเนี่ยเพราะว่าสงสารลูกหืม บ่นแล้วเองก็ไม่รู้จะว่าไงยายหืม วันหลังขอหวยให้ยายบ้างนะ จะได้ว่าซื้อขนมให้เองกินลูกนะ บอกหวยให้ยายมั่งยายจะเอาเขียนสิบตัวพอ เขียนตัวเลขสิบตัวออกตัวไหนเองก็ขาบมาให้ยายนะลูกนะ ถ้ายายถูกเองก็มีความสุขไปด้วยนะลูกยายจะได้ไม่เหนื่อยก็จะจ้างคนมาเลี้ยงวันละสามร้อยเอาไหมถ้ายายถูกรางวัลที่หนึ่งสักสองใบ จ้างคนเลี้ยงคนนวดวันละสามร้อย เหรอ น้ำชาแม่อาบให้แม่เองอาบจะจ้างคนเลี้ยงเฉยๆ